เมื่อวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2497 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้เสด็จพระราชดำเนินเปิดค่ายนเรศวร จึงได้สถาปนาเป็นวันกำเนิดค่ายนเรศวรตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ปัจจุบันค่ายนเรศวรตั้งอยู่ในอำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยมีพลตำรวจตรีทัศนาแสงงามเป็นผู้บังคับการ กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
ค่ายนเรศวรเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่แนวคิดในช่วงปีพุทธศักราช 2494 ซึ่งขณะนั้นประเทศไทยเนี่ยได้รับอิทธิพลจากผลกระทบจาก ลัทธิคอมมิวนิสต์ที่กำลังแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านทางประเทศเวียดนาม ลาวและกัมพูชาเข้าสู่ในประเทศไทยทาง ภาคอีสานของประเทศไทย ในขณะนั้นเองรัฐบาลได้ทำความตกลงกับทางสหรัฐอเมริกาที่จะก่อตั้งหน่วยปฏิบัติการ รบพิเศษนะครับแล้วก็มีขีดความสามารถในการส่งกำลังทางอากาศ เพื่อหยุดยั้งกับลัทธิคอมมิวนิสต์ที่กำลังแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามานะครับจึงทำให้มีการฝึกอบรมนะครับการรบพิเศษและการโดดร่มในประเทศไทยเป็นครั้งแรกเกิดขึ้นนะครับตอนนั้นที่ตั้งอยู่ที่ จังหวัดลพบุรีนะครับก็คือค่ายเอราวัณจังหวัดลพบุรีที่เป็นที่ตั้งทางทหารปัจจุบันนี้ จากนั้นก็ได้ย้ายนะครับมาที่ค่ายนเรศวรแห่งนี้ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในปีพุทธศักราช 2497 นะครับซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จทรงเปิดค่ายนเรศวรเมื่อวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2497 ครับตำรวจพลร่มจึงถือเอาวันดังกล่าวเป็นวันสถาปนาค่ายนเรศวร ครับโดยทั่วไปแล้วภารกิจของค่ายนเรศวรเนี่ยได้รับผิดชอบในเรื่องของการถวายความปลอดภัย การต่อต้านการก่อการร้าย การรักษาความเรียบร้อยภายในประเทศ และป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐนะเป็นหน่วยสนับสนุนให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับโดยมีโครงสร้างการจัดหน่วยเนี่ยประกอบไปด้วยทั้งหมด6หน่วยก็คือ 1 คืองานฝ่ายอำนวยการนะครับซึ่งเป็นเรื่องของการบริหารและเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้บังคับหน่วยในการตัดสินใจนะครับ กองกำกับการ1เนี่ยจะรับผิดชอบในเรื่องของการสงครามพิเศษ ซึ่งเรามีหลักนิยมในการสนับสนุนการรบพิเศษร่วมให้กับ กองบัญชาการกองทัพไทยอยู่ในปัจจุบันนะครับแล้วก็กำลังพลส่วนใหญ่ของหน่วยนี้ก็ถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่วนกองกำกับการต่อไปก็คือกองกำกับการ2จะรับผิดชอบในเรื่องของงานด้านการกิจการพิเศษ การรักษาความเรียบร้อยภายในประเทศ การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมสำคัญที่เป็นผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ รวมถึงงานด้านการกิจการพลเรือนต่างๆ การช่วยเหลือภาคประชาชนต่างๆ ในพื้นที่ชายแดน ซึ่งเป็นกองกำลังที่จะสนับสนุนให้การรักษาความเรียบร้อยนะครับ การควบคุมฝูงชนให้กับตล.ทั้งในเขตกรุงเทพและก็ในส่วนภูมิภาคต่างๆนะครับ สำหรับกองกำกับการ3จะรับผิดชอบด้านการต่อต้านการก่อการร้าย ก็คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร261นะครับ ซึ่งจะมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการทุกรูปแบบตั้งแต่ในการโดดร่มลงมาปฏิบัติภารกิจการปฏิบัติการทางน้ำยุทธวิธีนะครับ ซึ่งเราเนี่ยปฏิบัติร่วมกับ หน่วยรบพิเศษต่างๆของกองทัพนะครับ มีการฝึกร่วมกันเป็นประจำ และกองกำกับการ4จะรับผิดชอบด้านการฝึกเป็นศูนย์รวมของหน่วยในเรื่องของการปฏิบัติการต่างๆทั้งหมดนะครับ รวมถึงการโดดร่มการส่งกำลังทางอากาศด้วย และกองกำกับการ5ก็จะรับผิดชอบ ในเรื่องของการถวายความปลอดภัย ด้านอัคคีภัยนะครับ การป้องกันและระงับอัคคีภัยในเขตพระราชฐานและทัพซึ่งรับผิดชอบทั่วประเทศครับ เราที่มาจากชุดนี้เนี่ยเราเนื่องจากว่าเราเนี่ย ได้ไปปฏิบัติภารกิจ นะครับในการรบพิเศษในลาว ซึ่งขณะนั้นเองเนี่ยทาง ประเทศสหรัฐอเมริกาได้สนับสนุนชุดลายพรางนี้ให้กับกองกำลังที่ปฏิบัติในลาวนะครับ เราก็เลยได้นำลายพรางนี้มาใช้เป็นลายประจำของหน่วยตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาครับ
ปรัชญาการทำงานของตำรวจพลร่ม หน้าที่ของเราเริ่มต้นขึ้นบนเวหา สุดทางของเราคือถิ่นทุรกันดาร ณ ที่นั้นยังมีพี่น้องชาวไทยอีกมากที่กำลังรอรับความช่วยเหลือจากเรา แม้ในปัจจุบันความเจริญได้เข้าถึงพื้นที่ในถิ่นทุรกันดารแล้ว การเข้าถึงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนสะดวกกว่าในอดีตที่ผ่านมา แต่ตำรวจพลร่มยังมีภารกิจที่สำคัญยิ่งด้านการปกป้องอธิปไตยของชาติ และรักษาความสงบในประเทศ ค่ายนเรศวรยังมีอีกหนึ่งหน่วยซึ่งมีความสำคัญ และมีหน้าที่ปฏิบัติงานสนับสนุนให้กับหน่วยต่างๆ ในกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน รวมทั้งการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในยามที่เกิดภัยพิบัติในพื้นที่ต่างๆ อีกด้วย
ประวัติความเป็นมาของกองร้อยกู้ชีพค่ายนเรศวรนะครับ เดิมทีได้ ทำการฝึกและก่อตั้งเป็น หมวดกู้ชีพครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2527 นะครับ ในสังกัดของ หมวดการฝึก นะครับของกองร้อยส่งกำลังทางอากาศ กองกำกับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนในสมัยนั้นนะครับ เมื่อฝึกเสร็จในปีพุทธศักราช 2527 นะครับก็ตั้งเป็นชุดกู้ชีพ นะครับก็ภารกิจที่ได้รับส่วนใหญ่ก็จะเป็น เรื่องการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ ในภาวะปกติและส่วนใหญ่ นะครับและต่อมา ได้ทำการ ฝึกนะครับแล้วก็ผลิตกำลังพล เรื่อยมานะครับจนปัจจุบันเนี่ยได้ฝึกไปแล้วจำนวน 16 รุ่นนะครับรุ่นที่ฝึกจบล่าสุดคือรุ่น P นะครับภารกิจ ของหมวดกู้ชีพจากเดิม นะครับมีหน่วยระดับหมวด ได้ปรับ นะครับกำลังเป็นหน่วยระดับกองร้อย แล้วมีภารกิจที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ภารกิจ ปัจจุบันที่กองร้อยกู้ชีพได้รับนะครับก็เป็น เรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับทั้งในภาวะปกติ แล้วก็ ในภาวะที่ไม่ปกติเช่นในภาวะสงครามเป็นต้นนะครับซึ่ง กำลังพลในหน่วยเองก็มีขีดความสามารถที่จะสามารถปฏิบัติภารกิจนะครับได้ทุกมิติ ครับในส่วนของภารกิจที่ ได้ กองร้อยกู้ชีพเนี่ยได้มีโอกาสนะครับเข้าไปทำงานนะครับเมื่อ ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์จริงก็จะมียุทธการบางกลอยนะครับที่มีตำรวจล่ม ได้ไปปฏิบัติภารกิจแล้วก็ตกอยู่ ในสภาพพื้นที่ ป่าภูเขานะครับได้ในสถานการณ์นั้นเนี่ยมีการปะทะกับ ฝ่ายคนร้ายนะครับแล้วก็ ไม่สามารถ นำพาตัวเองออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นได้นะครับก็ใช้กำลังพลที่ หมวดกู้ชีพในสมัยนั้นนะครับเข้าไปทำการ ช่วยเหลือแล้วก็นำออกมาใน พื้นที่ปลอดภัยนะครับนั่นก็เป็นภารกิจ ห่วงยุคต้นๆนะครับ ส่วนอื่นหลังจากนั้นมานะครับก็ ภารกิจต่างๆที่ได้รับแล้วก็เป็นการช่วยเหลือประชาชนหรือผู้ประสบภัยที่ เห็นเด่นชัดก็จะเป็นกรณี สึนามินะครับที่พื้นที่จังหวัดภูเก็ตส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรณีที่ ประชาชนได้รับ ประสบภัยทางด้านทั้งทางทะเลทั้งทางป่าภูเขานะครับก็ กองร้อยกู้ชีพเองก็จะมีกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ส่วนหนึ่งนะครับที่ ใช้ในการช่วยเหลือค่อนข้างจะ หลากหลายภารกิจนะครับที่ หลากหลายเหตุการณ์นะครับที่ได้ไปประสบมาครับ
หลังจากที่นานานะคะและ INSIGHT POLICE พาคุณผู้ชมไปเจาะลึกนะคะ ในเรื่องของกองร้อยกู้ชีพกันมาแล้วค่ะ ได้รู้จักกันไปแล้วว่ากองนี้เขาทำอะไรกันบ้าง แต่ว่าที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือภารกิจค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับกองร้อยกู้ชีพของเรานะครับ ภารกิจ ในภาวะทั่วไปการค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ ทั้งทางภาคอากาศ ภาคพื้นดินและน้ำครับรวมถึงการถวายความปลอดภัยครับ สำหรับในภาวะไม่ปกติเช่นภาวะสงครามครับเราสามารถที่จะสนับสนุนการปฏิบัติการในสงครามพิเศษ และปฏิบัติงานอื่นๆที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการครับสำหรับภารกิจแล้วในทางน้ำขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาสั่งการครับโดยส่วนใหญ่แล้วในภารกิจทั่วไปที่เราได้รับมอบหมายก็คือในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ครับ ในส่วนของกองร้อยนะครับก็จะปกติในภาวะปกติก็จะมีการฝึกทบทวนนะครับเกี่ยวกับการกู้ชีพต่างๆนะครับไม่ว่าทางอากาศ ทางพื้นดินและก็ทางน้ำครับ รวมถึงการพัฒนาบุคลากรภายในหน่วยนะครับก็จะมีหลักสูตรการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ ระยะเวลาการฝึกอยู่ที่ 12 สัปดาห์ครับ สำหรับกำลังพลที่เราคัดมาส่วนใหญ่ก็จะเป็น กำลังพลจากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น กำลังพลจากกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศครับก็คือในค่ายนเรศวรเราเองครับแล้วก็มีการเทสร่างกายแล้วก็ เพื่อรับเข้าการฝึกครับเทสร่างกายก็จะเป็นเช่น วิ่งว่ายน้ำดึงเชือก ดึงข้อดันพื้นทั่วๆไปครับแบบนี้ ครับอันดับแรกเลยก็ต้อง เป็นตำรวจก่อนนะครับสอบมาเป็นตำรวจแล้วก็อยู่ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครับ จากนั้นก็ถ้าหากว่า มีหนังสือ ส่งไปยังหน่วยนะครับว่าจะมีการ ฝึก การค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับก็สามารถ สมัครใจเพื่อเข้ารับการทดสอบได้ครับ
หนึ่งในภารกิจสำคัญของกองร้อยกู้ชีพค่ายนเรศวร นั่นคือการรักษาความปลอดภัยกับพลร่มที่ทำการโดดจากอากาศยานลงสู่พื้น โดยกองร้อยกู้ชีพทำหน้าที่ดูแลพื้นที่เสี่ยงซึ่งเป็นจุดตกของพลร่ม ทั้งในหนอง บึง และทะเล หากเกิดความผิดพลาดขึ้นจากการโดดร่ม
การรักษาความปลอดภัย นะครับ นักกระโดดร่มไม่ว่าจะเป็น นักกระโดดร่มใหม่ ทั้งแบบ โดดร่มแบบกระตุกคงที่หรือโดดร่ม แบบ กระตุกเองนะครับ ขอบเขตของการรักษาความปลอดภัย ก็จะใช้เรือแล้วก็บุคลากรของตำรวจพลร่ม ทางหน่วยของที่เป็นผู้ชำนาญการทางน้ำก็คือของกองร้อย Rescue นะครับจะแบ่งทีมออกเป็น2ทีม ทีมที่1ในสถานที่โดดของที่ทำการฝึกของค่ายนเรศวรนะครับที่ทำการโดดก็จะมีอยู่ที่สนามตุงคาเตชะ ขึ้นเครื่องที่สนามบินบ่อฝ้ายนะครับขึ้นเครื่องจากสนามบินบ่อฝ้ายก็จะมาโดดกระโดดร่มลงนะครับที่สนามตุงคาเตชะ ภายในอำเภอชะอำนะครับภายในอำเภอชะอำ ขอบเขตของการรักษาความปลอดภัยก็คือว่าเมื่อนักโดดโดดออกมาจากตัวเครื่องบิน หน่วยของ Rescue หรือกำลังพลทุกส่วนนะครับจะต้องจดจ้อง ตั้งแต่นักโดดร่ม กระโดดออกมาจากตัวเครื่องบินร่มกลางเช็คร่มตามขั้นตอนเต็มที่ พอถึงพื้นทุกคนนะครับ จะต้องปลอดภัย เมื่อออกนอกเขตบริเวณหรือ ร่มไม่เข้าในที่หมาย หนึ่งจะมีออกนอกสนามก็คือตกน้ำลงน้ำ สอง ลงต้นไม้ นะครับหน่วยของกำลังพลของกู้ชีพก็จะเข้าทำการช่วยเหลือ ในกรณีของตกน้ำนะครับ ถ้าตกน้ำในสระ ในที่ตื้นหรือในสระท่าเสด็จที่เป็น สนามโดดจะมีสิ่งกีดขวางสำคัญก็คือน้ำมันจะเป็นทั้งน้ำสระ แล้วก็ในคลองน้ำนะครับ หน่วยที่เราจะเข้าช่วยเหลือและก็รวดเร็วที่สุดก็คือต้องใช้เรือยาง หรือไม่ก็ใช้เรือท้องแบน หรือไม่ถ้าอยู่ในขอบเขตที่เราว่ายน้ำเข้าไปช่วยได้ก็จะใช้โดยวิธีการว่ายน้ำเข้าไปช่วยนะครับ ลักษณะการช่วยตัวเราเองก็จะใส่ชูชีพนะครับแล้วก็มีอีกชูชีพสำรองเพื่อจะโยนให้ นักโดดร่มคนที่เขา โดดลงมาแล้วไม่เข้าพื้นที่คือตกลงน้ำนะครับก็จะให้เขาเกาะก่อนเพื่อเตือนสติ2คือให้เขา มีลมหายใจก่อนไม่จมน้ำ นะฮะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้เรือเข้าไปช่วยแล้วแจ้งเตือนเขาว่าไม่ต้องตกใจ นะครับไม่ต้องห่วงถ้าขึ้นได้ก็คือจะขึ้นทั้งชุดนักโดดเลย เอาขึ้นทั้งเครื่องโดดร่มทั้งลูกตัวร่มเลยถ้าเหตุฉุกเฉินมีร่มหลายร่มลงพร้อมๆกัน เราก็จะใช้เรือยาง แล้วก็ชูชีพในเรือยางเพื่อโยนให้ก่อน โยนให้ตั้งแต่ วิธีโยนเราจะโยนตั้งแต่คนที่ใกล้ที่สุดแล้วก็ไปคนที่ไกลที่สุดแต่วิธีเก็บ เราจะเก็บจากคนที่ไกลที่สุด มาถึงคนที่ใกล้ คือโดดคนสุดท้ายเราจะเก็บก่อนเพราะว่าเขาจะอยู่ไกล เขาจะอยู่ไกลแล้วอีกอย่างคนที่อยู่ใกล้เราจะโยนชูชีพให้เขาเพื่อให้เขาเกาะ แล้วก็หายใจได้ก่อนบอกให้ใจเย็นรอการช่วยเหลือหรือปลดเครื่องร่มหรือเคลียร์สายของร่มออกให้หมดเพื่อลอยคอรอ นะครับคนที่อยู่ไกลนะครับเขาโดดลงมาแล้วกว่า จะโยนชูชีพให้คน1คน2คน3ลงถึง12คนส่วนมากถ้าลงมันจะลงเป็นสติ๊กไปเลยครับ สติ๊กหนึ่งก็จะมี12ถึง13คนนะครับ อันนี้เราก็จะช่วยจาก วิธีโยนช่วยวิธีโยนช่วยก็คือช่วยจากใกล้ไปไกลแต่วิธีเก็บจะเก็บจากไกลมาใกล้ นะครับ ในเหตุการณ์ในจุดนี้มันจะมีแทบทุกรุ่นครับที่ลงน้ำ แล้วก็เราก็จะมีการ ช่วยแล้วก็ เก็บมานะครับถ้ากรณีของการตกต้นไม้นะครับถ้ามีการกรณีในตกต้นไม้เราก็จะให้คนลงมาก่อน เราจะช่วยคนก่อนนะครับเราจะช่วยคนก่อนว่า กรณีถ้าตกต้นไม้พยายามแกะเครื่องร่มออกก่อนแล้วก็ ให้ลงมาให้มีความปลอดภัยก่อนนะครับทีนี้ ของเครื่องร่มอ่ะมันจะปลดปล่อยเลือดได้ นะครับมันจะมีฟิกเอกปลดแล้วก็ถอนตัวลงมาแล้วก็ ไต่ลงมาตามต้นไม้เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไปเก็บร่มทีหลัง อันนี้ถ้าตกในทะเล ถ้าตกในทะเลนะครับ ถ้าตกในทะเลก็จะ มีเรือเจ็ตสกีนะมีเรือเจ็ตสกีหรือว่ามีเรือเร็วนะครับเพื่อ standby ในทางทะเลไว้นะครับเพื่อในทางทะเลไว้ เมื่อโดดจากประตูเครื่องออกมาแล้วย่านการกระจายของร่มมันจะไปที่ไหนเราก็จะมองแล้วก็ แล้วก็ ให้กำลังพลเนี่ยคือตามร่มตลอดนะครับ ส่วนมากอัตราการกระจายของร่มถ้าเป็นร่มกระตุกคงที่นะครับคือเครื่องกระตุกให้เองเนี่ย ย่านการกระจายตั้งแต่เครื่องบินบินผ่านในจุดนั้นแล้วก็นักโดดโดดลงมาจะไม่รัศมีจะไม่เกิน1 กิโล แต่ถ้าเป็นร่มแบบกระตุกเองนะครับถ้าอยู่ที่ความสูง 5,000 ฟุต อัตราการกระจายของร่มจะอยู่ที่3 กิโล อันนี้ก็อยู่ที่ว่านักโดด แล้วก็จัมป์นะครับที่จะปล่อยในแนวบินแล้วก็กระแสลม ถ้าในทะเลนะครับก็จะมีเรือเข้าไปช่วย อย่างเร็วที่สุดนะครับ ใช้ระยะเวลาในช่วยทะเลนะครับจะไม่เกิน1 นาทีนะครับต้องให้ถึงนักโดดพร้อมที่เอาขึ้นมานะครับพร้อมที่เอาขึ้นมาลักษณะการช่วยก็คือในทะเลจะไม่มีสิ่งกีดขวางจะช่วยง่ายก็คือยกทั้งคนทั้งร่มขึ้นมาเลยนะครับโอเคนี่คือหลักการช่วยของคนเรานะครับของหน่วย Rescue เพราะฉะนั้นหน่วย Rescue ถ้ามีการโดดร่มก็จะแบ่งเป็น2ทีมหนึ่งก็คือทาง น้ำจืดหรือสระ อันที่2ก็คือทางทะเลนะครับทางทะเลก็จะมีเรือ standby ตามชายฝั่งแล้วก็อยู่ที่ย่านการกระจายของร่มด้วย
ได้ชมกันไปแล้วนะคะ กับการเจาะลึกภารกิจของกองร้อยกู้ชีพค่ายนเรศวรค่ะ แต่ว่าสัปดาห์หน้านะคะนานายังมีอีกหลายหน่วยงานที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกให้เห็นให้รู้จริงกันเลยละค่ะ กับค่ายนเรศวร วันนี้เสียดายที่หมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองร้อยกู้ชีพ ค่ายนเรศวร บริษัท UCI Media จำกัด ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ วันนี้ INSIGHT POLICE ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ